สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับผมเป็นเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราวในวงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องกันไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ทุกช่องทางของเราเลย toon united featuring กับเจ๊ดำทุกวันและฝากและแอบไว้ด้วยนะที่ @toonunited V1 นั่นเองวันนี้เป็นเรื่องราวข่าวเศร้าอีกแล้วของทีมชาติเยอรมันและอดีตกองหน้าดาวยิงของฐานอากาศรักเชลซีอย่างติโมแวร์เนอร์ที่ปัจจุบันนี้โลดแล่นกับแอร์เบไลป์ซิกทีมเก่าของเขาก่อนย้ายมาเชลซีกลับไปย้ายรอบ2เนี่ยฟอร์มร้อนแรงมากนะก่อนหน้านี้เนี่ยนะ6นัดก่อนหน้านี้เขายิงไปถึง5ประตูก่อนมาได้รับอาการบาดเจ็บในเกมกับชัคตาร์โดเนตล่าสุดเมื่อกลางสัปดาห์เนี่ยทำให้ต้องโดนเปลี่ยนตัวออกในช่วงต้นเกมเลยและบาดเจ็บที่ข้อเท้า ตรวจไปตรวจมาทีมแพทย์มาเช็คบอกเล่นต่อไม่ไหวก็หามออกไปและสแกนเรียบร้อยเมื่อวานนี้ผลออกมาคือเอ็นข้อเท้าฉีกขาดนั่นเองนะนั่นจะทำให้เจ้าตัวเนี่ยนะไม่สามารถฟิตทันเล่นให้กับทีมชาติเยอรมันในฟุตบอลโลกกาตาร์ 2022 ที่จะเริ่มขึ้นอีกในประมาณ 20 วันไม่เกินนี้แล้วนั่นทำให้เยอรมันขาดกองหน้าตัวหลักไปแวร์เนอร์เองอาการบาดเจ็บครั้งนี้เขาบอกว่าพักยาวถึงสิ้นปีและมีลุ้นจะกลับมาอีกทีต้องมกราคมปีหน้าเลยนั่นเองเอ้าแหมช่วงนี้นี่หายเจ็บเจ็บมั่งหายเจ็บมั่งอะไรเยอะแยะกันไปหมดนะฝรั่งเศสก็ไม่มีป็อกบาไม่มีกองเต้ นะเบลเยียมก็ต้องเช็คฟิตลูกากูไม่รู้จะไหวหรือเปล่าโอ้แล้วอังกฤษเนี่ยพวกลิสเจมพวกเบนชิเวลพวกนี้ก็ไม่น่าไหวและนี่มาเยอรมันติโมแวร์เนอร์ก็ไม่ไหวซะอีกฟุตบอลโลกปลายปีอะไรก็เกิดขึ้นได้ตัวเจ็บเยอะเหลือเกินนะเอ้าก็ภาวนาให้หายกลับมาเร็วแล้วก็ไอตัวซูเปอร์สตาร์ดังๆหลายคนของหลายชาติก็อย่าเจ็บเพิ่มกันแล้วกันนะมันกร่อยแน่ๆนะสำหรับกาตาร์ 2022 นั่นเองก็อย่าลืมชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจให้เจ๊ดำและทีมงาน toon united ได้เรา featuring กันทุกวันเลยนะแล้วฝากไลน์แอดไว้ด้วยนะ @toonunited V1 นั่นเองนะจ๊ะฝากไว้ด้วยกันแล้วกันนะเอาพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันใหม่นะวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ